เบิ่งใกล้ เบิ่งใกล้ ดู อ่ะ แกงบักหอยครับ โอ้ย แกงหอยจูบพี่น้อง เนาะ แกงหอยจูบ โอ้ย หอยจูบนะครับ สำหรับผู้ใดที่ถามว่าคนอีสานกลับบ้านทำไมนี่ เนื้อกินแซ่บ อ่ะ แกงหอยจูบนะครับนี่ เอ้ย ซดน้ำซดผักมาก่อนไหม นี่ ผัก อ้าว นี่
เมื่อวานนี้ก็ใส่หม้อได้ปลาทูน้อยไปให้กินอร่อย บอกกินแล้วก็อร่อยแล้วบอกไอ้ตัวเล็กบอกเอาไว้กินมื้อข้าวนั้นนะ เอาไปแช่ตู้ไว้ แกงไปให้ ไปหามาแล้วก็แกง
นี่ เบิ่งใกล้ เบิ่งใกล้ ดู
ก็ยังว่าเลยเนาะ ได้ ไส้มันมี
เอาเบิ่ง อื้อหือ อื้อหือ หอยจูบ
นี่ก็หลานชายก็มา เขาก็ไปไหว้ ลูกชายหนูอ่ะ เขากลับมาถึงแล้วเขาก็ไปไหว้เมื่อวาน
นี่หอยจูบนะครับ
จ้า ไปหาที่ไหนอะ บัวบกที่แบบที่เอาไปนี่เหรอ
ง่ายๆ แล้วแกบอกก็จิ้มเอา